นี่แม่งกูไม่ได้โฟกัสเลยสัตว์
เอ้ย ระวังโดนเวทส่วนเลย
มันเวทยากนะ
อืมต้อง
แต่มันทำ
โอ้
เอาคีย์กันนี่ไง ไอ้เกมกลางน้ำ
เอ้ยปิดปิดได้ปะ เออไม่เป็นไร
กูเคลียร์ช้าอย่าอย่าอย่าครับปกติ
แต่ว่า โอเคโอเคตามปกติ ฟังตีวิน
ทำไมทีมเราไม่หยิบอาญามาวะ
ก็มันได้เฟิร์สไง
ไม่กูกูเล่นหมวกตีวินไงแบบหมวดห้าห้า
เอียงล่างเอียงล่าง
ขอ บอกว่ามันลงล่างมากเลย เฮ้ยแดงไม่หมดป่าเลยเหรอ เดี๋ยวมันซิงจัด ตัวเล็กมันดีกว่า เฮ้ยพี่ก็พี่ก็ไม่กดตัวได้นะ
เอ๊ะ หนึ่งกูพอแป๊บขอแป๊บนึง
พีสมิธ พีพีแคร์ได้ป่ะ
ไม่ใช่
พีโซคิว
กั่งโซคิว
มาละมาละ
พีเป็ดอะ เราได้เปิดกลางไว้กว่าจากการคาดเดาหลายๆอย่าง นาคอริยายังหายนะจากการคาดเดาคิดว่าเดี๋ยวขวาถึงเลนล่างโอเค
นี่แหละ ระวังด้วยเอาขวาขึ้นไปละสามตัว
ได้เลย เราเราน่าลองสู้มันก่อนไว้อยู่
รอดักก่อนกลับมานะ
กูเดินอ้อมนะกูเดินอ้อมกูเดินอ้อมไกลอยู่นะเฮ้ยโอเคไม่ต้องอ้อมแล้วไปอยู่
ตัวเล็ก
ดีน่าแทงพุ่มหน้ากลัว
ตอนบนมีโจงนะเว้ย เล่นเล่นตอนแนวก่อนนี้
เอ้ยเปิดกลาง
เคลียร์กลางมันดิ
กลางก็ได้ สวยสวย
ยีน่ายีน่าเจ็บอยู่เรื่อยๆ
เราเปิด
ลากมาดิพี่
เอา
ไอไอไอยาเจตินะเราเราต้องลากมาไกลหมู่คน
เรียหน้าครึ่งหลัง
ได้อยู่เนาะมันมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันไปฟาร์มเลยแล้ว
หน้าไปแล้ว
โอเค
มาฟาร์มแดง
ได้ละ
มาดูโจ๊กได้เว้ยข้างว่าง
เอ้ยมันอยากเทรดไว
โจ๊กหายนะโจ๊กหาย
โอเค
กูได้กูได้ บึ้มบึ้มนะโจ๊กอยู่ไหนบ้าง มันมีฟิกนะ
วีบึ้ม
ไปเข้ากลางเดี๋ยววะไปวันกลางเว้ยบีบีบกลางบีบกลาง
นะครับ อ๋อ
ดูอยู่
ให้ดูหน่อย
สวยแล้วสวยแล้ว
นาคอสฟาร์มซ้ายนะฝั่งฝั่งซ้าย
เล่นล่างดีกว่า
จัดได้
ฟีดเวฟมันเอาไว้นะให้มันจน
จะฟีดเวฟบอกโอเค
เออ
ปล่อยวิเซอร์ค้างไว้
เรื่อยๆเจ็บ
ไอ้หมวย
ไว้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 นี่หน้าครึ่งหลอด นี่หน้าคอแม่งแรงอย่างไว้เชี่ยแม่งขี่แม่งดวงดีสัส กันไม่กี่ที
กูรีแล้วหายหมด โอ้โหจะตายเหรอ
รอดอยู่ โอ้
จังหวะว้าพอดี
เฮ้ยบนสองตัวน่าน่าจะรับไหว แต่เรียนได้คาราเลือด
อืมโจ๊กแปะไปเหรอ
โอเค ฟังยาวๆนะจ๊ะ ขึ้นมาแต่เขาได้ย่าจะเล่นบูเรา
เออ รับกลางคนเดียวได้ปะ
ได้ได้ เฮ้ยต้องช่วยป่าวะ
จะเข้าเลนไปเลย
รอดูหน่อยดูหน่อย น่าจะไหลยาวอ่ะทางเลนเรา
เออ
เมียหาย
ล่าสุดผมบน
สวยสวย
อยู่บนสองตัว
เหี้ยมันรู้สึกว่ามันลุกลามพื้นที่กูแปลก
มันยังอยู่อะไอ้หมวยระวัง
มีมีแค่น้ำตรงนั้นนะ
โอ้
ๆแปลกเลยครับ
แปะลม ไหวอยู่
เฮ้ยรอดูหน่อยมันมันน่าจะแม็ก ไม่แม็กไม่แม็กรอดรอด
ไปละ
เชี่ยหลังไทยแม่งกล้าเล่นเสือ อายาเสียงเตะ
เรื่อยๆอยู่กลางได้บนอะไรนะ
ตาย
เออเออได้คัดเรียเอาบนได้นะได้ได้บนละ
เออเดี๋ยวกูดูดีกัน
โจ๊กใจแข็งเลย
สวยงาม
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นด
แตกแล้วเหรอ
กูรีแล้วกูรีแล้ว
โอเค
เจ๊สอนเราว่าเจ๊ทันอยู่เลย
ฟลับฟลับฟลับ
เออ
เดี๋ยวเปิดกลางลองเจาะกลางนิดนึงแล้วก็เอามาก่อน
ออกมาเฮ้ยฝนแล้วฝนแล้ว
เฮ้ย
โอบละโอบละ
มามา
ไม่ไม่โอบเลยหรอ เรามังกรมาตีได้
ดูเว็บล่างก่อนได้เลย มันไม่มีแข่งแล้วจริงอะ
ได้
ใช่ครับเปิดกลางแบบไม่ได้คอร์ระยะเป็นบวย
ถ้าลิเลียเอ้ยสามตัวเลยวะ เอ้ยหลังหลัง
ละครอายาลงกลาง
หลังลิเลียกลับไปด้วย
เอาเรียมาใช่
ไอ้พุ่มหน้ามึงไงไอ้น็อต
ไม่ตายใช่รับหน่อยได้ไหมเพื่อน
มันแปดแล้วนะโจ๊กอะ
โอ้รอเฉยถ้าจะเล่นมหาเลนข้างดีกว่าหมวยกลางไม่ไหว
เออ
โจ๊กแปดแล้วยีน่าชาแล้ว
ใช่
ซับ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 
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
กลางกลางน่าต้อง
อย่าหน้าไปเฉย
รับเสร็จ
โอ้
ติดร้อยยังติดร้อยยัง
มีด้วยอีกปะวะ
ไปกูดเนต
จะตายหมดเลยวะ
ไม่มีพี่
เดี๋ยวฟาร์มนี้ออกแล้วนะ มีคองฟรีอยู่
เดี๋ยวขอยาไม่ง ฟินเลสไตล์ ของของผมไม่ได้ตีนะตีเคิร์น่าจะยากอยู่อ่ะ
ตี ได้นะเว้ยยังไม่แปดทีคิวเลย
ตีกันเองตีกันเอง
ตีเลยนะผมกับผมไกล
หาเงินรอไป
ขอดัน
อืมหาเงิน
ไอ้ดูส่องบูหน่อยดินะมันฟาร์มไหม
อยู่กลางหน้าตัว
มีหน้าโผล่กลางมาเมื่อกี้
โอ้โห
แล้วเขาเรียกน่าจะไปรับบนนะ เฮ้ย
ตรงไอ้
ไม่มีอะไรนะ
ไอ้โจอยู่
อ๋อเฮ้ยหมวยหมวยกูไม่เล่นหมวยกูไม่เล่นกูเสียเตะละ
ตู้ไฟฟ้าป่ะดิม
ไม่แน่ใจเลยอะ
คุยเฮ้ยไม่ไม่ใส่
มี
ไม่มีไม่มี
หน้ากูเลย เฮียพูดแต่ว่า
อยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
แต่คอย โอ้ยสัตว์ตาวะ
ไม่ตาย
หายเลยเชียว กลางกลางน่าต้องช่วยเชื่อมอ่ะเพราะเต็มข้างเราสูงละ
เออ
โดนจำสแกร์ทีตกใจจัด
ถ้าข้างไม่ได้ลองลองเคลียร์ข้างไว้แล้วมาช่วยกันกรุ๊ปกลางก่อนก็ได้
อืม ได้เสมอ
ออบเจกต์แปดนาทีขึ้นนะอย่าเพิ่งพลาดเลยกันนะ อาจจะต้องปล่อยของด้วยถ้ามันเรียกอะ
เรื่อยๆโซนขวา
ผมโผล่บนนะระวัง
เอา
เอียงล่างเอียงล่าง
ด้วย
เรื่อยๆเอียงมา
มันเปิดของเปิดของ
เฮ้ยมันตีเลย
ปล่อยเลยก็ได้นะเดี๋ยวเทรดเอา
ลอง แค่ดูไว้ก็ได้นะ
ไม่ทัน
ดึงดึงเลยก็ได้ เจ็ดได้อยู่
เฮ้ยมันมันมันจะไปนะเว้ยตรงมืออะ
ทันทันทันเดี๋ยว
โอเค
อยู่นี่สองอยู่นี่สอง
ไม่โดนนะ
ได้ละได้ละ
อยู่กลางสามยีน่าลง
มีหน้าลง
มันยังไม่เอาบู
ตามไปอย่าให้เงินตามแม่งมากพอ
โจ๊กโผล่แล้ว
เชี่ยแม่งเทไอ้เหี้ยแม่งเททุกอย่างให้นาคอเลยนี่หว่าไอ้สัส
รออะไรอะเงินเรานำด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเทด้วย
มันไม่เอา
เว้ย
มันไม่เอาเยน่ามาลาเวแล้วเนี่ย
มีหน้าเนี่ยคือโจเลยตรงกลางนาคอนหน้าชมมาครับ
ไอ้ยระวังนะระวังกูโผล่บน
ไม่ต้องใช้ใจนาคอ เออเราสวยละ
เรียงเลยไหนไหน
เอาอยู่นะ เฮ้ยพี่ดอน
รับ
ยกโจ๊กไปละโจ๊กไปละ
รอดปะนะ รับดิ
สวยงามสวยงาม
ไปกลางใหม่เว้ยนึง
เอ้ย บนเคลียร์ฟรีเอ้ยกลางระวังกลางระวังกลางระวังเคลียร์ของฟรีโอเคเคลียร์ก่อนตอนเนี้ย
เคลียร์ เคลียร์ไปเคลียร์ไป ตีผมอะไรนะพี่เหรอ
หมวยโผล่ดิหมวย
ได้
ผมแม่งเลยอ่ะ
แล้วเขาอยู่ล่างล่าสุด
เดี๋ยวกลางโดนเฮียปีไม่โผล่
ไม่เคลียร์แล้วใช่ไหม
ร่างไม่ทันไม่เป็นไรนะเว้ย
เราเราต้องปล่อยเราต้องปล่อย
เออ ให้ดูได้ปะ
ดูได้
นะครับดิ
โอ้หน้าแปะเลยว่ะ
ดักมาขวางเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูเคลียร์กลางไอ้เคลียร์ล่าง
แล้วคอได้ขวา
โอเค
เฮ้ยลิเลีย
ถ่าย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 
เฮ้ย
เอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ดูให้
เฮ้ยสวยได้กลางปะวะ
นาคอเจ็บนาคอเจ็บ
ลองเล่นได้ปะ
มามา
เรียกไปล่างแล้วเรียกไปล่างแล้ว
ได้แจ๊ได้แจ๊อยู่อ่ะ
ได้ได้ได้
ไอ้คนได้นะ
เอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ไหลไม่น่าไหวนะ
อีกเวฟอีกเวฟน่าจะยากไอ้เหี้ยทำอย่างอื่นทำอย่างอื่น
เนาะ
ไอ้ไปเปิดล่างก็ได้ผมก็ฟัง
ทำอย่างอื่น เออ Everybody be
ไอเกเดินตามกู
หมุนแตกปะวะเหี้ย
สองป้อมล่างน่าต้องปล่อยวะไม่งั้น สยองอยู่ มันไม่เอาเลยจ้ะ
เฮ้ยโผล่บนฟอร์ดนะระวังนะ
อืม นาคอสไม่พอ เฮ้ยเพิ่งตีบู
นาคอเอียงล่าง
ไม่เห็นตำแหน่งเรา
เฮ้ย บนเล่นสูงได้ป่ะ ใจ
ตัวเดียวนะ
เออ ได้ป้อมฝีเนี่ย ได้คนด้วย
ได้คนด้วยไอ้เหี้ย
มันเอ่อเลย ยืนช้าให้กูลำ
กูไหวกูไหว กูกันได้
ไม่มีเขามาเล่นกลางต่อได้นะ
ไอ้ดีมันนนเกี่ยวหรอไหม
น่ามีนาคอสอยู่
ไอ้หมวยระวัง
อุ้ยเย็ดตูดตัวเลยเนี่ย
โอ้
สิบวิก่อนไอ้สิบวิสิบวิคอมเลย
ไปไปไปเอาคอมไปเอาคอมเลยไปเอาคอมเลย
ขอขอเลือดแป๊บ
ปาดทีกึ่มเกือบแตก
เหี้ยแม่งขนาดแม่งมันไม่ได้เซ็ตสูตรนะนะเหี้ยเซ็ตปกติเลย น้ำตากูจะไหล
มันเก้าพันแล้วอ่ะ
ได้เงินดอมาอยู่
ทนไปก่อนเว้ยทนหน่อยเว้ยไอ้หมวยเบิ้ลเวฟดิ
ได้
เฮ้ยเราไปดูเราไปดูไฟล์ได้ปะแค่แย่ๆได้ปะ
มัน
แย่แย่
จริงมันน่าจะตีอยู่นะตีอยู่นานอยู่
แย่แย่พอ เออไม่เป็นไรเฮียยากอยู่ละ
เออ
เฮ้ยปล่อยล่างเลยได้ปะปล่อยเลยปล่อยเลยได้คุมแมปแล้ว
ได้ได้
รอเล่นล่างรอเล่นล่างกันพี่รอเล่นล่างกันไม่ต้องมาบน
อืม
เฮ้ยกลางกลางฟีดกลางฟีด
เก็บหลุมรอแป๊บ ในไฟนะผม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ในไฟน่าต้องไม่ยืนกองกันมากแต่คอยไม่ได้ไป
ต้องตีขวาหน่อยนะเว้ย
เอ้ยเอาบูเนาะ
โซนอ่ะ
มามาดูขวากันเดี๋ยวป่ะ ดูพุ่ม
เล่นเล่น
อย่าอย่าให้มันเคลียร์อย่าให้มันเคลียร์ง่าย
ได้ ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยฟิกฟิกยากยาก
นี่ละ เอ้ยมีใครเล่นอยู่ปะ
กลางไม่คนเยอะนะไอ้เวฟอะ
ไหวปะดูอยู่
ไปโวบ โอ้ยเข้าได้ปะวะ
เฮียแม่ง
เชียร์
เมียญาติอะ
ขวาชนสวยปะ
เสียกูเยอะขนาดนี้
ไม่มีฟิกนะยิงนะ
เฮียไม่ไหววะจากใจอันนี้
เฮ้ยได้ได้ล่างได้ล่างน่าจะต้องออก
ได้ได้แหละได้แหละ
เล่นเลยนะ
ต้องออกต้องออก
เฮียแม่งโฟกัสกูจะ
มันแรงไปนะคอส เปิดอยู่เมื่อกี้
อ่ะค่อยๆเป็นค่อยไป อุ้ย เฮีย
พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
ดูนะ
มาล้างมาล้างมา
เฮ้ยไหว
มันมั่วอยู่นะเว้ยสวยไอ้ยลองบอมลองบอม
ใส่ล้าง
ได้
ลองบอมลองบอมลองบอม หาหาเงินไปหาเงินไปนะวัดก็ชัวร์เว้ยไอ้เหี้ยหาเกิดเลย
อนาคตคือแบบ ตอนตอนนั้นอนาคตก็คือถ้าไม่จะฆ่าง่ายสุดคืออิกกี้อ่ะที่ถ้ามันจะเล็งอ่ะ หรือว่า
เออ
ไม่ก็รันดอร์สองตัวเลย แต่รันดอร์ฆ่ายากกว่า
หาเกิดไป
เหี้ย
วัดก็ชัวร์หาเกิดหาแข็ง
ตอนนี้รุ่นนี้ไม่ใช้เกิดครับรุ่นนี้ใช้มันตา เครื่องแรง
ไอ้เหี้ย อันนี้คือคอนจะเกิดล่างใช่ปะ
อืม
บนดิ
แล้วเขาแล้วเขาไม่เกิดเลย
เออล่าง
มันไม่มือแข็งเหมือนกลวยเลย
อยู่ฝั่งเรา
ตาไป
แต่กูต้องไปทำบน
เราแค่จะทำลากกูซ้ายก่อนได้ค่อยแทงไหมขวา
อืมใช่ชิดซ้ายกันไว้ก่อน
เดี๋ยวคอร์บูมละ
ให้กูไปช่วยได้ป่ะเจ็ด ไปสามป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่
รอเอียงก็พอ ทำอะไรเยอะไม่ได้จริงลึกไม่ได้เลย
นาคอน่าอยู่แถวโซนล่างนะไม่ได้แต่แต่มันมุดแต่มันมุดข้างในไปไหนเยอะได้อยู่ไปผมหมดละ
บนบนบน
รอเปิดบอลลูน ที่รวยตัวเดียวของจริงไอ้สัส
กลางฟิตด้วยป่ะค่อยปล่อย
ฟรีก่อนได้ฟรีไปก่อนเลย
อ่ามอร์นิ่งแบบเฮ้ยอยู่ล่างนะขออนุญาต เป็นหน้าพอดี
บนใครเราวะยีน่า
มีล่างตกนะเราโผล่ทำล่างให้ แต่ว่าจะไม่ลึกมาก ตรงตรงเอาขวาระวังไว้ดีนะไม่ได้อยู่นะนะโผล่ล่าง
อืมกูมีกูมีโอฟอยู่ถ้ามันเข้า
ฟีฟีไปก่อนฟีไปก่อนรอรอรอของให้ขึ้นอ่ะค่อยไป
นครบน
มันจะวัดเหรอ
เย็ดแม่กูเผลอกดตีไอ้ฝัดแล้วแม่งเข้าหาแม่งอีกเจ็บอีกโอ้ยเจนเจนไม่ได้
ไม่วัด
ก่อน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้สอนไม่ได้แล้วมันมีตัวเห็นไหมอ่ะ
บนได้ทำบนทำช้ากว่า
ไอ้ อนาคตถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้นดาบแดงก็ดาบใหม่ แต่ไปดีได้ขึ้นดาบ
ห้าสามสามเลยก่อนเขาน่ะ
ห้าพันสามสี่พันสาม
ระวังมันโป๊ะสองนะ หาดิเลย
เจอมอร์นิ่งละ จะทำอะไรของมันเนี่ย
เอ้ยยีน่าอย่าตายขวา
โอ้ยแบบ
มาอยู่นะนาคอยโผล่บนเล่นได้นะ
เอ๊ะลองลองหาเกี่ยวได้นะครับตัวนึงถ้ามุดมุม
ดาร์กแมปอยู่อะ
ใช่แล้ว
เว้ยเป็นตาที่นาคอยอยู่ไหนวะอยู่ล่าง
นี่มันเป็นดาบแดง
ตรงกันไหวปะถ้าผมโผล่บนอะ
อืม
ไง
ไม่แน่ใจอาจจะยากอยู่
เออ
โจ๊กโจ๊กอยู่ตรงบู
อามนี้ตลอดเลยเหี้ยกูโผล่ทีไรปุ๊บโดนตีตลอดไม่ไหว
กูรอกูรอเว็บล่างนะเว้ยยีน่ามันทำมา
เออพี่ลองด้วย
ก็มันตีมากเลยนะคอร์ถ้าเป็นเซน
บนบนชนะอยู่เว้ยบนชนะอยู่
มันแทงแทงขวามันแทงขวา
เอ้ยเราหาเปิดสจวตได้นะ
เจ็บเอ้ยเราจะเจ็บเจ็บ
ให้ดูได้ปะ ดูได้ปะดูได้ปะ
ไอ้โจ๊กเจ็บ
ไม่ถึงว่ะไอ้สัตว์ไกลจัด
ไปดึงดึงดึงมันมันเตือนเดือด
ดึงดึงดึง
เฮ้ยตีรอบปะตีรอบปะตีตีตีดิตีดิตี
เออ
รอดอยู่รอดอยู่ไอ้แครี่มันเจ็บอ่ะ
ลองตีไปก่อนลองตีไปก่อน
ดูนะเขาโฉบไปดีนะเว้ย
ได้
เออ
สี่หมื่น
ไม่เป็นไรเนี่ยเอ้ยเราเจ็บ
เฮ้ยคนก่อนได้ปะคนก่อนได้ปะต้องคนก่อนนะเว้ยคนก่อนนะคอยก่อนนะคอยก่อนจะตายแล้วจะตายแล้วตายตายตาย
เอาเขาล่นเอาเขาล่นเอาเขาล่น
ตาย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 
สวยสวย
ไปไป
ค่อยๆนะเว้ยเพื่อน เอ้ย
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยฟังได้นะเว้ยใจเย็น
กูไม่ไหวเหมือนกัน
เออกลับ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 
ได้ได้ได้มันมันไอ้เอ้ยดีกราฟิกแล้ว
สวยสวย เฮ้ย
เอ้ยมันอยากเล่น
เนี่ยพัน
แม่งมาปะเนี่ย กูรีก่อนดีกว่าวะ ไหวกันปะ
ยากว่ะเฮีย
เหี้ย เว้ย
รีก่อนรีก่อนรีก่อนรีมารีมารีมา
กูเรีย
บูทพลัง
เฮ้ยมันตกเว้ยมันตก
กูได้เกิดอ่ะ
เฮ้ยรีบมาแล้วรีบมาตีเลยอ่ะไอ้สัตว์ ได้อยู่
ได้
อีน่าอยู่ไหน
ไม่เห็นยีน่าไม่เห็นยีน่า
มามามา กูไม่อยากวัดกับอาย่าเท่าไหร่แม่งมีตัวแทงด้วย
หาอีน่าดีนะพุ่มพุ่มอ่ะพุ่มไปดีเว้ย
เฮ้ยมันติดกลางมันติดกลาง
เฮ้ยลองอีน่า
เฮ้ย
พุ่มไหน
พุ่มล่างนะเว้ยก็ดี
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่
อยู่นี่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 
ไม่อยู่ในพุ่มเลย
ของห้าหมื่นสี่หมื่นนะเว้ยของอ่ะดูของหน่อย
ไล่ให้
สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
อนาคตเกิดนะมันมันมัน
โอเคโอเคโอเค
เออ
ทานทานทานสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
เฮ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูแล้วมันอยู่กับกูออกได้กูออกได้กูมีฟิก
ดึงดึงมาดึงออกมา
เบอร์ได้เบอร์ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กูมีฟิกไม่ต้องห่วง
กูไม่มีเลือดอ่ะหาเลือด
โอเคโอเค
กูดีกูดีเซตเฟสดีๆอ่ะเดี๋ยวผมเฟสล่างให้
ค่อยเล่นได้อยู่ เสร็จหรอ
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ กลางกลางฟรีนะกลางฟรีนะอย่าให้มันเคลียร์นะไหมถ้ามันจะมาเคลียร์ไล่มันหน่อย
อืม
เอ้ย
ไอ้หมวยไอ้หมวยไปเฟซบนไว้นี่หมวยหมวย
เออมาดิ
ลองดูนะเขาดักด้วยเคนดูดิ
ได้ ได้
อยู่นี่
พอแล้วพอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคไม่ได้ต่ำละ พวกสองข้าง
ตัวบ้าน
แมปแมปแม่งแปลกๆว่ะ
กลางเปิดเลยพี่กลางเปิดเลย
จากการอ่านแล้วนะ
ต้องรีบต้องรีบกวาดไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเคลียร์ไว้
เอ้ยเอาเอาโซนตายได้ไหมมันโหดรุ่นสองอ่ะ
เออ
กลางบนอ่ะ
เฮ้ยดูคนดูดูกลางอีกคนได้ปะดูดูก่อนดิดูก่อน
เออ การมีแวนไก่ตัวนึงนะยังได้อยู่นะ นี่เปิด
ไล่
โจ๊ก
บนมา
มันไปก่อนอะ
พอสองแล้ว
มามาสามทางสามทางแล้ว
นี่มึง
เฮ้ย
สามทางแล้วมาช่วยอยู่มาช่วยอยู่เฮ้ย
เข้าละเข้าละเข้า
กลางบนกลางบน
กูมีล้างนะ
ไม่ใช่เล่นการเลยก็ได้
ดูนะเขาดี
มามามาต้องเล่นอ่ะ
เอ้ยดิ
เอาดีเอาดีกลาง
เยอะเยอะเจ็บพี่
ขอมัน
เอ้ยได้ได้ป้อมนะเว้ยได้ป้อมไหมแต่แล้ว
มันวิ่งมันวิ่ง
ดูบนได้ดูบนได้เว้นกันเหลือบนบนเฮ้ย
เฮ้ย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 ผมต้องดึงต่อก่อนจะอะไรแบบ ไม่ใช่นะคอมมันจะหากูด้วย
ให้กูฟิกแปะให้นะไล่ให้
กูตีป้อมกูตีป้อมแต่แล้ว
มันทิ้งมันทิ้งไอ้เหี้ยปอมเนี่ย
เออโอเคโอเค
มีแวนการ์ดไหมนะเว้ยตรงกลางอ่ะลองเล่นดูวะไอ้นาเขาโชค
โอ้โหกูเจ็บว่ะ
ดึงดึงเลยดึงเลยดึง
กูเจ็บมากไม่ไหว
ต่อลงหน้า ทางละ
แรงจังวะทีมมันอ่ะ
โอ้ย นาคอดายาค่อนข้างเวอร์ว่ะ แต่แต่จังหวะไหนก็เล่นยากอยู่
อืม
เฮ้ยถ้าโฟเรนลำถึงสจวตก็ไฟก็น่าจะเป็นอะไรที่สวยมากเลย ตอนนี้
ใช่
อืม
ไอดีบึ้มได้เจอละ
ใช่ใช่
บึ้มโดด เจ็บเราโดยดีมันกระปุกหนึ่งก็ตายหามั่งเฮียระเบิด
ไม่
เลดเกม
ไม่น่าเจ็บมันออกถอย
เลดเป็น
<chuckles> เออ
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนนาคอยามันจะทำอะไรสักอย่างเลยร่างกูเลยวะ
เดี๋ยวถอย
ใช่มึงระวังอะข้างล่างอะเห็นไหมแบบ
เดินกลางตกว่ะ จบแววขวาไปเลยเฮียนาคอส
เป็นไปได้ข้อสันนิษฐานนี้
ต่างคนต่างสยอง
มึงดูเรื่อยๆแม่งเดินดิ
เอ้ยบนเคลียร์สูงจัดอะหากวาดแม่งได้ว่าเคลียร์กลางเสร็จเนี่ยลิเลียทำเคี้ยอะไรเนี่ยเอาแม่งดิ
เดี๋ยว
ไม่ถึงไม่เป็นไรนะ
รอนาคอสแม่งไม่โผล่เลยเฮียมันล็อก
นะเขายังไง
ปล่อยไปไม่ต้องหา
นาคอ
เขา
แม่ง
น่าอยู่ข้างในนะ เฮ้ยเราอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มเหมือน
เฮ้ยมันเกิดคนเดียวเองนะเว้ยแล้วใครมีเกิดมาทีมเรา
มีมีหมด
เฮ้ยกูรำเยน่านะ
ไปตีตี
เฮ้ยเล่นคนนะเว้ย
ไอ้ย่างติดไปแล้ว
โดยโดยอยู่ เว้ยยังไม่เข้านะเว้ย
ได้ให้โอจะตาย
เอ้ยฟิกฟิกฟิกโจฟิกโจฟิก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเพื่อนเดี๋ยวว่า
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
สวย
มา
เย่
น่าเว้ย
เย่
เฮีย
ไปครับรอบต่อไป
เออการเปิดพยาถือว่าเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมาก
โบหนึ่งอย่าปล่อยนะกูขอเลย
ใช่ใช่
ไม่ไหว
เพราะ เพราะนี่ไม่ได้ดาแบบให้มันเวทจริงจังอะแบบดาแบบให้ให้เล่นต้นเกมเว้ยเฉยอะ เลยเป็นอิกกี้เทนแวน
เราต้นเกมเราได้เว้ย